สิงโตเอเชีย Panthera leo persica เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ย่อยของสิงโตที่ใกล้สูญพันธุ์ที่สุดในโลก ปัจจุบันพบได้เฉพาะในเขตอนุรักษ์ป่ากีในประเทศอินเดียลักษณะเด่นของสิงโตเอเชียคือมีขนแผงคอที่บางกว่าสิงโตแอฟริกา และขนาดตัวเล็กกว่าเล็กน้อย พวกมันเป็นนักล่าที่มีบทบาทในการควบคุมประชากรสัตว์ในธรรมชาติ และยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญในหลายวัฒนธรรม หมีเป็นสัตว์ที่มีหลากหลายชนิดทั้งหมีควายหมีดำเอเชียและหมีแพนด้าหมีดำเอเชียมักอาศัยอยู่ในป่าทึบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงภาคเหนือของไทยหมีเป็นสัตว์ที่มีทั้งความแข็งแกร่งและความสง่างาม แม้จะดูดุร้ายแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าใกล้มนุษย์ พวกมันมีบทบาทในการกระจายเมล็ดพันธุ์ไม้และรักษาความสมดุลของระบบนิเวศ สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่เคียงข้างมนุษย์มานานหลายพันปี พวกมันมีหลากหลายสายพันธุ์ทั้งพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่และพันธุ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อการทำงานเฉพาะ เช่นสุนัขตำรวจสุนัขค้นหาหรือสุนัขสำหรับคนพิการสุนัขไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์เท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในการเรียนรู้ คอยช่วยเหลือและปกป้องเจ้าของ การเข้าใจและเคารพในธรรมชาติของสัตว์แต่ละชนิดเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งสิงโตเอเชียหมีและสุนัขล้วนมีความหมายในมิติที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะในแง่ขององค์การอนุรักษ์ระบบนิเวศหรือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ บางครั้งสัตว์เหล่านี้อาจดูน่ากลัวหรือน่าเกรงขาม แต่เมื่อเราเรียนรู้และเข้าใจพวกมัน เราจะพบว่าพวกมันมีความน่ารักและน่าทึ่งในแบบของตัวเอง อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสัตว์โลกที่น่ารู้